นี่ มาอวดมันม่วงเฉยๆนี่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  นี่ ม่วง เป็นอะไร หืม ทุกคนคือมันคายอย่างเดียวเลยมันม่วงไง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว มันม่วงมันเป็นแมวดารานะทุกคน มันไม่ชอบออกกล้องเลยเดี๋ยวต้องค่อยๆ นี่กินมือไหมหิวเหรอ หืม หิวเหรอหรือว่าอะไร เป็นอะไร หืม หิว อยากกิน ทำอะไร เกาคาง เอาเกาคางเอาเกาคางเกาคางเอา อะไรนะ ปวดปัสสาวะ <laughs> หรือว่าอะไรเป็นอะไร เนี่ยมันทุกคนมันคางคือว่ามันคางตลอดเลยเนี่ย เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ทุกคนคือ มันม่วงอ่ะมัน เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหม คือตั้งแต่เนี้ยมันคางตลอดเลยมันหรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นฮีทหรือเปล่าหรือเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ฮะคิดถึงยายปุ๋ยเหรอ คิดถึงยายปุ๋ยปะเนี่ย หรือว่ามันคิดถึงยายปุ๋ยวะ หรือว่าคิดถึงแม่ผมไหมทุกคน อะไรนะ นี่ดูหน้ามันดูหน้ามัน นี่ดู กลับกล้องไงเนี่ย ม่วงเล่นเปล่า มานี่มาเร็วเร็วมาเล่นเร็ว นี่คนเต็มเลยมานั่งดูดินี่เร็วเร็ว ม่วง เนี่ยทุกคนคือมันม่วงมันไอ้นี่ มันคางตลอดเลย แล้วมันแต่ว่ามันน่ารักดีนะแต่ว่าไม่รู้มันเป็นอะไรมันคือฮีทหรือเปล่าหรือว่า ใช่ไหม น้องต้องการผู้ <laughs> หรือว่ามันต้องการมันถึงเวลาที่จะแบบว่าผสมพันธุ์แล้วปะ น้องก็เลยแบบว่า คาง เนี่ยมันแล้วมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาอะไรเงี้ย ตอนนี้อยู่คนเดียวนะเพราะว่ายายปุ๋ยไปกินข้าว ยายปุ๋ยฮามากเลยเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเอ้ยเมื่อวานไลฟ์ปะเมื่อวานหรือวันไหนไม่รู้ไลฟ์ใช่ไหม อ่ะกลิ้งตัวละเมื่อวานหรือวันไหนไลฟ์ใช่ไหมแล้ววันนี้เขาเหมือนเขาขิงอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่า เนี่ยโฟร์มีคนติดต่อแม่มาทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลยนะ อะไรเงี้ยแล้วก็จะติดต่อไลฟ์ขายของอ่ะ โฟร์จะ อะไรนะเก็บหักค่าตัวกี่เปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> ผมเป็นผู้จัดการแม่แล้วนะทุกคนนี่เป็นไงล่ะ ต้องการหาหนุ่มหล่อ เดี๋ยว นึงใส่ฟิลเตอร์กัน ใส่ฟิลเตอร์ไงไหมเดี๋ยวนี้ นี่ หน้าใสละ นี่ทุกคน มาเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวให้กินหนม กินหนมเร็วหนมหนมหนม กินหนมกินหนม กินหนมไหม ไม่กินนิ่ง ไอ้ เร็ว มานี่ลูกมาโชว์กล้องเร็วเร็วเร็วคนดูเขาอยากเห็นเนี่ย มานี่มาเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรารออุ้มมันม่วงแป๊บ แล้วมาโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรอะไรเป็นฮีทเหรอฮะ เป็นฮีทเหรอฮะใจเย็น อยู่นิ่งๆ เกาคางไหมเกาคางเอาเกาคางเกาคาง เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆจะได้สบายเอาหนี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  เกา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  โอ้รู้ไหม มันม่วงสีเดียวกับผมเอ้ยไม่ใช่สีเดียวกับผมสีเดียวกับโซฟาบ้านผมเลย ม่วง อะไรนะ เขาบอกสวัสดีทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคน เขาถามว่ามันม่วงถามว่ามีอะไรถามได้นะ แต่ว่ามันม่วงยังพูดไม่ค่อยชัด ถามพ่อมันก่อนนะ อ่ะ อ๋อบอกว่าจะถามอะไรก็ถามเริ่มบอกว่าหิวข้าวแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ข้าว ยาย บอกว่าเจมินายเจมินายคิดถึงเจมินาย <laughs> หยอกหยอก สวัสดีค่ะน้องหิวหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันเพิ่งกินไปนะมันม่วงเหมือนแม่เหมือนเพิ่งให้นะ โอ้ยใครอะจอนอ๋อพี่จอน อ๋อสวัสดีครับนี่พี่บุ๋มก็มาดู จอนพี่ออม นี่ ไม่เป็นไรวันนี้แค่มาอวด มันม่วงเฉยๆ แล้วมันคางตลอดเลยไงก็เลยแบบว่า นานๆทีมันจะคางอะไรเงี้ย เนี่ยมาอ่ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม สงสารมันนะ ดูดิสงสารมันมากเลยอ่ะ เป็นไร หิวข้าวเหรอ เป็นไร เนี่ยมันบอกว่าทำได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน หน้ามันเนี่ยอย่างเงี้ย คือแบบว่า ไหม เดี๋ยวให้ดูหน้านะทุกคนมัน เนี่ยมันทำหน้าอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นไร เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นไร เอาฮันน่ามาหน่อยฮันน่ามาดู อยู่ที่เนี่ยถ้ามันเป็นฮีทเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ อันนี้มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่ นี่ เนี่ยน้องมันจะเนี่ย ไหนเห็นไหมมันไม่ร้องแล้ว สวัสดีครับทุกคน เนี่ย เป็นไรเป็นไรเอ๊ะฮะเป็นอะไร คือมันร้องตลอดเลยเวลามันเป็นฮีทอะมันจะไอ้นี่ไง มันจะร้องตลอดแล้วเราบอกมันจะ ตลอดเลย นี่ เป็นไงมันม่วงน่ารักไหม ทุกคนมันน่ารักนะ เฮ้ ฮันน่ามาดูด้วย ทุกคนได้ข่าวว่า ฮันน่าก็เลี้ยงแมวเหมือนกันใช่ไหม นี่ อุ้ย เขาเรียกว่ายายปุ๋ยยายปุ๋ยมาดูด้วย <laughs> ยายปุ๋ยมัน หยุดอะไรฮะน่ะ นี่ นี่ มันที่ชื่อมันม่วงเพราะว่าจมูกสีม่วงเห็นปะ เห็นจมูกไหม หนูชื่อมันม่วงว่าหนูอะจมูกสีม่วง หนูก็เลยชื่อมันม่วงเข้าใจปะ หนู <laughs> ดูเหมือนว่า มันไอ้นี่ จบไม่ได้บอกใคร เอาเหรอ ขอโทษแล้วกัน <laughs> ขอโทษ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  ล้อเล่นวันนั้นตุ๊กตาแมวปะล่ะใช่ปะ เห็นนั้นเห็นซื้อตุ๊กตาแมวมาใช่ไหมไม่ใช่แมวจริงหรอก เนี่ย หนีหนี อย่าหนีดิอยู่ด้วยกันกันดิ หรือมันรำคาญผมอะ มันก็บอกว่าร้องแบบว่า โฟร์อย่ายุ่งออกไปออกไป ใช่ ใช่ ใช่ใช่ตุ๊กตาใช่ตุ๊กตาแมวไงวันนั้นตุ๊กตาสีขาวๆหน่อยปะ ตุ๊กตาสีขาวอะไรเงี้ย ดูดิดูดิทุกคนมันร้องแบบว่า น่าสงสารมันมากเลย น้อง เดี๋ยวดิยายปุ๋ยอยู่ปะเนี่ย ยายปุ๋ยยังนั่งดูอยู่อ่ะ ยายปุ๋ยจอยไลฟ์เป็นเปล่า เป็นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะกดดูดิยายปุ๋ยแต่ให้มาแป๊บเดียวนะ นี่
อะไรอีโฟสแกนินทาฉันเดี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนฉันกลับถึงบ้านก่อน
โอ้โหตาย กินข้าว มันม่วงมันร้องอ่ะ
มันร้องไงมันเป็นฮีทไง
เออมัน
ต้องทำหมันน่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยทำไมแม่เข้ามาแล้วคนดู40,000เลยอ่ะ เมื่อกี้ยังฝาก
อ้าวเธอไม่รู้เหรอ
โอ้
เธอไม่รู้ซะแล้ว เธอไม่รู้แล้วเธอตกกระป๋องแล้วตอนเนี้ยเธอไม่รู้เหรอ
ตาย
ฮะ
โอ้ยโอ้
ตกกระป๋องแล้วจ้ะเตรียมกระป๋องอยู่เลย หากระป๋องเข้าไปอยู่เลยเธอตกแล้วจ้า
โห
เธอตกกระป๋องแล้วจ้า
แล้วทำไม อะไรนะ ที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ว่า อะไร อะไรเล่าอะไร
ที่
อ๋อ
ต่องานอ่ะ
เออ ก็เธอจะคิดเปอร์เซ็นต์ไงเออฉันก็ต้องแอบติดต่อไงฉันจะไม่บอกเธอไง ดู
คนไม่
ดูอีม่วงขับดู
ซื้อหรอก คนไม่ซื้อหรอกหน้าแม่ไม่ได้ใส่จริงใส่ฟิลเตอร์
อะไร ฉันไม่เคยใส่ฟิลเตอร์เธอนั่นแหละใส่เนี่ยดูสิวอกเลยฉันไม่เคยใส่นะจ๊ะฉันหน้าสดตลอดเลยฉันไม่เคยแต่งหน้าด้วยหน้าฉันน่ะธรรมชาติจ้า
เอา เธอ ดูเอา เธอถอด
เธอหน้าใส่ฟิลเตอร์ดูหน้าเธอก่อน
เธอให้ดู
ทั้ง
อ่ะ
ดู
ใส่กว่า
ดูดูหน้าเธออะดูดูหน้าฉันสิดูดูดูนี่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 เขาเรียกสวยธรรมชาตินี่ไม่ได้ต้องแต่งหน้าไม่ต้องถ่ายฟิลเตอร์อะไรเลย
แหมวัน
ไม่ชอบนะ
นี้ยังเห็นไปฉีด ได้อยู่เลย
อะไรฉันไม่เคยฉีดหน้าเธอจะบ้าเหรอฉันอ้วน เออ ฉันทำแค่ยกกระชับหน้าอะไรอ่ะของอะไรอ่ะอะไรนะยี่ห้ออะไรนะลืม
เอา
ยี่ห้ออะไรนะ
พูดเดี๋ยวเขายังไม่ได้จ่าย
เดตินี่ฉันทำเดตินี่จะบ้าเหรอ ฉันทำที่เดตินี่นะหน้าฉัน
โอ๊ย ไปจะคุยกับคนดูไม่จะคุยกับแม่
เออไปก็ได้ว่ะ เออแล้วอย่ามาเรียกนะ ออกยังไงวะเนี่ย
โอ้โห
ออก ยังไงวะ
ไปแล้ว
กดสิ มันไล่แล้วเนี่ย
ก ดยัง
มันไล่เดี๋ยวเราไปแฉมันใน
ไง
TikTok ดีกว่า
กดยังไงอ่ะ อ้าว แม่กดออกเองผมกดไม่เป็น <laughs> ดูอ่ะดูคนดูหายเลยจาก42,000หรือ39,000ดูดิ ผมตก กระป๋องของจริงนะเนี่ย ทุกคน อ้าว ดูดิขนาดมันม่วงยังด่าผม <laughs> หรือว่าเอ้าเอาอย่างนี้ ใช่ไหมมันม่วง เนาะตกกระป๋องกันนะพี่โป๊ตกกระป๋องกันนะ เห็นไหม ขนาดมันม่วงยังไม่เมินผมเลย ต้องดูสิทุกคน แค่นั้นแหละมาไลฟ์แค่นั้นแหละเดี๋ยวไปละ บ๊ายบาย แม่ ถามไหมเกี่ยวกับแม่ แม่งอน อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าด่าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะ หาว่าไม่ใช่ด่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแบบว่าเด็กแบบว่าไม่มีแบบว่าสัมมาคารวะเป็นเด็กที่แบบว่าพูดจาไม่ดีกับแม่นะที่จริงอ่ะแม่ผมอ่ะเลี้ยงผมมาเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนเลยนะ ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะที่ แม่เลี้ยงผมมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกับแม่ปกติอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนกันเลยแบบว่าเวลาพูดก็ไม่ได้พูดแบบว่าสุภาพอะไรเหมือน อย่างบางคนจะเรียก แทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ยเรียกหมายว่า แทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ยผมก็เรียกว่าโฟร์กับแม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ได้ห่างเหินกันมากแล้วดูสนิทกันมากอะไรเงี้ยแล้วแม่ผมอ่ะที่เห็นเป็นคนเฮฮาอย่างงี้นะเขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนทำงานตอนที่ผมแบบว่าอยู่แบบว่ามัธยมอะไรเงี้ยเขาทำงานหนักมากครับแล้วเขาเป็นคนเก่งมากคนหนึ่งนะไม่ใช่แค่พูดเก่งนะเขาก็ทำงานเก่งทำงานนู่นนี่นั่นขายของทำอะไรอะไรเงี้ยเลี้ยงดูผมมาอะไรเงี้ยต้องขอบคุณนะเนี่ยเห็นไหมชมเนี่ย ชมเสร็จแล้วพอแล้วปิดไลฟ์บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเนี่ยเป็นเด็กไม่มีมาแบบไม่มามีมารยาทเป็นเด็กแบบว่าชอบพูดกับแม่ไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันเป็นแบบว่า nature ของครอบครัวผมอะไรเงี้ย บ๊ายบายไปละ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาอวดมันม่วงตอนนี้มันเป็นฮีทอยู่เดี๋ยวให้แม่พาไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ต้องไปหาหมอหรือเปล่าบ๊ายบาย